พลอยเสริมมงคลทางด้านต่างๆสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ สีฟ้าคือสีประจำวันเกิด พลอยที่ใช้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ได้แก่พลอยสีฟ้า บลูโทปาซ เทอร์คอยซ์ พลอยสีเหลือง บุษราคัม ซิทรีน เป็นพลอยที่ใช้เสริมอำนาจบารมีเหมาะสำหรับผู้บริหาร ผู้ที่มีลูกน้องหรือบริวาร ควรใส่นิ้วข้างที่ถนัดเพื่อเพิ่มพลังอำนาจให้แก่ผู้บริหาร พลอยสีชมพูหรือ Pink Sapphire เป็นพลอยที่เสริมโชคลาภและการเงิน ใครที่ติดขัดเรื่องการเงินให้ใส่นิ้วข้างที่ถนัด เช่น ถนัดขวาให้ใส่ข้างขวา ถนัดซ้ายให้ใส่ข้างซ้าย พลอยสีส้มหรือ Orange Sapphire เป็นพลอยที่ช่วยเสริมผู้อุปถัมภ์และจะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้คนรอบข้างที่มีการติดต่อสื่อสารกับผู้ที่สวมใส่พลอยชนิดนี้ พลอยสีน้ำเงินได้แก่ไพลินสีน้ำเงิน เป็นพลอยที่เป็นกาลกิณีหรือไม่เป็นมงคล ไม่ควรนำมาเป็นเครื่องประดับสวมใส่ เครื่องประดับที่ร้านได้รับการปลุกเสกน้ำน้ำมนต์มีพระพุทธคุณแล้วทุกวง